สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ครับยามเที่ยงครับมาพบกับครับ EP นี้ครับเป็น EP พิเศษนะครับนะเป็น EP พิเศษนะครับ เป็นพระผงสมเด็จนั่งไก่ครับหลวงปู่ ศิลาเมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับนี่ฮะวาระใหญ่พี่นะที่ผมเอาภาพขึ้นไว้ตอนนี้เลยนะครับ งานและอีกเกจิมากมายหลายเกจิคณาจารย์ชื่อดังพี่นะร่วมพุทธาภิเษกนะครับนะให้หลวงพ่อเงินนะวัดบ้านอ้อนะครับรายการนี้ครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับนะแบ่งปันพี่น้องกันบ้างนะครับนะ แบ่งปันพี่น้องกันบ้างครับนะสำหรับ EP นี้นะครับ แล้วบอกได้เลยว่า EP ค่ำคืนนี้ก็ยังมีทีเด็ดอีกนะครับนะผมได้รายการรุ่นนี้ไม่มีลุ้นแล้วนะครับนะลุ้นหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ วันนี้ครับมาจัดโปรพี่น้องครับ องค์ละ300 บาท ยกคู่500 บาทพี่นะฮะยกคู่จับคู่ผมคิดเพียงแค่500 บาทนะครับวันนี้มีมาให้ชม 25 รายการนะครับนะฮะใครไวใครได้พี่นะครับใครไวใครได้พี่นะผมบอกเลยว่า สมเด็จพระผงรุ่นนี้นะครับสวยมากนะครับรายการบนก็สวยพี่นะครับรายการกลางๆก็สวยนะครับแล้ววันนี้มาพบกันพี่ในรายการที่1กันเลยครับจับคู่นะพี่ย้ำนะฮะองค์ละ300จับคู่เหลือ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่นะ เรามาลุยกันองค์ที่1เลยครับนะองค์ที่1ครับเป็นพระผงขาวเลข code number 9ครับนะเลข9ตัวเดียวด้วยพี่นะฮะรายการนี้ครับเป็นพระผงขาวนะโรยพลอยมวลสารเสกนะครับโรยพลอยมวลสารเสกครับนะฮะย้ำนะพี่นะว่าองค์ละ300 บาทจับคู่500 บาทจะส่งให้ฟรีพี่รายการที่1ครับนะเลข code number 9นะครับ300 บาท ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2เป็นพระผงใบลานครับโรยเพชรหน้าทั่งพี่นะฮะโรยเพชรหน้าทั่งเลข code number 88นะครับนะรายการนี้ก็300 บาทนะครับรายการที่2พี่นะครับนี่รายการที่2นะ ต่อมาเป็นรายการที่3ครับรายการที่3เป็นพระผงน้ำตาลครับโรยว่านสาวหลงครับเลข code number 76นะฮะหมายเลข code number 76ครับที่ดูมวลสารนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ มวลสารว่านสาวหลงนะพี่นะว่านสาวหลงนะครับ นี่ฮะ สวยๆอย่างนี้ครับเลข code number 76พี่นะฝังตะกรุดตอกเลขชัดเจนพี่นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่4ครับเป็นพระผงน้ำตาลโรยจีวรนะครับนะโรยจีวรมวลสารเข้าไปนี่เลข code number 31นะครับเลข code number 31นะครับนี่ฮะ นี่ฮะโรยมวลสารนะพี่นะองค์ที่4นะครับโรยจีวรนะฮะต่อมาองค์ที่5ครับเป็นคุกว่านนะครับนะฮะเป็นพระผงขาวคุกว่านครับเลข code number 78นะครับเลข code number 78นะครับพระผงขาวคุกว่านครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ต่อมาครับเป็นองค์ที่6องค์ที่6ครับเป็นพระผงสีขาวโรยเพชรหน้าทางเลขคนเบอร์64นะครับโรยเกษานะฮะโรยเกษาด้านหน้าอีกหน่อยนะฮะนี่ครับรายการที่6นะพี่นะครับรายการนี้สวยๆครับรายการที่6ครับเลขคนเบอร์64ครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่7ครับเป็นรายการที่7พ่นทองนะครับด้านหน้าพ่นทองเลขคนเบอร์21นะครับเลขคนเบอร์21ครับด้านหน้าสวยๆอย่างนี้ครับเป็นรายการพ่นทองนะครับรายการนี้250 บาทเอ้ย300นะพี่นะ นะฮะยกคู่500 บาทนะพี่ทุกรายการนะพี่นะ300ทุกรายการเลยนะครับยกคู่500 บาทนะครับนะเป็นโปรโมชั่นกับ EP นี้นะพี่นะ มากันต่อเลยกันต่อครับรายการที่8รายการที่8ครับเป็นพระผงน้ำเงินนะฮะนะเป็นพระผงน้ำเงินนะครับแต่ผมขออนุญาตดูชื่อรายการแป๊บนะครับ เป็นพระผงเจ้าน้ำเงินนะพี่นะเป็นพระผงเจ้าน้ำเงินนะครับนะโรยว่านสาวหลงนะครับโรยว่านสาวหลงนะครับสวยๆอย่างนี้พี่เลขค้นเบอร์53นะตอกชัดเจนพี่เลขค้นเบอร์53นะครับนะโรยว่านสาวหลงครับรายการนี้พี่นะครับนะสวยๆเลย นะฮะต่อมาครับรายการที่9ครับเป็นเนื้อดินเผานะครับจากวัดนะครับนะเลขค้นเบอร์35ครับเลขค้นเบอร์35พี่โอ้โหสวยเลยนะครับเลขโค้ดเบอร์35สวยๆเลยครับหน้ารายการนี้นะพี่ดูไก่นะฮะนี่ครับผงนะพี่นี่คือพระผงนะครับนะความสวยอย่างโลหะเลยนะความสวยอย่างโลหะเลยครับนี่นะรายการที่9นะพี่ ต่อมารายการที่10ครับโรยพลอยมวลสารเสกครับโรยพลอยเสกนะครับรายการนี้พระผงนะฮะนี่พระผงสีน้ำตาลครับเลขค้นเบอร์33เลขค้นเบอร์33พี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ โรยพลอยเสกนะครับนะพี่นะ รายการที่10ต่อมารายการที่11ครับเป็นพระผงน้ำตาลเหมือนเดิมพี่นะฮะโรยจีวรนะครับโรยจีวรมวลสารเลขค้นเบอร์83ครับเลขค้นเบอร์83ครับรายการนี้โอ้โหสวยๆกันเลยพี่นะมีเกศาจีวรติดที่เรียบร้อยนะครับรายการนี้นะฮะนี่ เลขค้นเบอร์83ครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่12ครับรายการที่12เป็นพระผงขาวนะครับนาติดนี่ฮะนี่สวยเลยพี่นะฮะ นี่ครับ นะฮะแปะทองด้วยครับนะผมขออนุญาตดูชื่อรายการแป๊บนะพี่นะขออนุญาตดูชื่อรายการสักหน่อยนะครับ ชื่อรายการเขียนว่าขาวเกสรพี่นะขาวเกสรปิดทอง นะฮะขาวเกสรปิดทองพี่รายการนี้โอ้โหสวยๆเลย นะครับนะสวยๆเลยนะเลขค้นเบอร์25พี่เลขค้นเบอร์25พี่ถูกใจปิดเข้ามาได้นะครับเลขค้นเบอร์25มากันต่อลุยกันต่อครับรายการที่13ครับเป็นพระผงทูบนะครับนะปิดแผ่นทองนะข้าวหลามตัดนะครับเลขค้นเบอร์86เลขค้นเบอร์86นะครับรายการที่13ต่อมารายการที่4ครับเป็นพระผงเจ้าน้ำเงินนะครับปิดแผ่นทองข้าวหลามตัดนะครับเลขค้นเบอร์66นะครับองค์นี้เลขค้นเบอร์66นะครับ องค์ที่14ต่อมาองค์ที่15ครับนะเป็นเลข code number 50นะครับเป็นรายการเดียวกันครับนะพระผงเจ้าน้ำเงินนะครับปิดแผ่นทองข้าวหลามตัดครับรายการ15ต่อมาครับเป็นรายการที่16นะครับรายการที่16เลข code number 89เลข code number 89นะเป็นพระผงเจ้าน้ำเงินปิดแผ่นทองคำเหมือนเดิมพี่นะปิดแผ่นทองคำข้าวหลามตัดเหมือนเดิมพี่รายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17ครับเป็นพระผงนะน่าเป็นพระผงใบลานหรือเปล่าเลข code number 87นะครับนะโรยเกสรเกสารด้านหน้าพี่เต็มแบบเต็มองค์เลยนะครับโรยแบบเต็มองค์เลยครับนะรายการนี้รายการที่17ครับต่อมารายการที่8ครับรายการที่8เป็นพระผงคุกว่านนะครับเป็นพระผงคุกว่านเลข code number 53เลข code number 53ครับรายการนี้สวยๆเลยครับนะรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ต่อมาเป็นรายการที่19ครับรายการ19เป็นพ่นทองครับเป็นพระสมเด็จขี่ไก่พ่นทองนะพิมพ์หลวงพ่อปลานนะครับนะเลข code number 69นะครับรุ่นเลือดสำนักศักดิ์ด้านหลังเขียนว่ารวยเงินนะฮะวัดบ้านอ้อนี่พี่นะรายการนี้หลวงปู่พุทธาภิเษกนะครับเมื่อวันที่6นี่ผ่านมานี่เองนะครับรายการนี้บอกเลยว่าสุดๆแน่นอนครับนะ ต่อมาครับรายการที่20ครับเป็นพระผงสีน้ำตาลโรยจีวรนะฮะโรยอังนะนี่ฮะสังกตินี่ฮะนี่พี่นะฮะเลข code number อะไรพี่มาลุ้นกันเลข code number 74ครับเลข code number 74ครับองค์ละ300บาทยกคู่500บาททุกรายการทุกองค์นะ EP นี้นะครับ มากันต่อครับรายการที่21ครับรายการ21ครับมาลุ้นต่อครับเป็นพระผงธูปเลข code number ตัวเลข3และเลขหลักเดียวครับเลขหลักเดียวด้วยพี่ใครไวใครได้นะครับรายการนี้300บาทจัดส่งฟรีนะฮะยกคู่คู่ละ500บาทครับรายการที่21มากันต่อรายการ22ครับรายการ22ครับเป็นพระผงเกศาโรยจีวรนะครับน้ำโรยเพชรหน้าทั่งนะครับนี่เลข code number เลข5ตัวเดียวด้วยครับเลข5ตัวเดียวเลข5ตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลข5รายการนี้ครับรายการ22ครับ ต่อมารายการที่23ครับนะเป็นพระผงคุกว่านครับเป็นพระผงคุกว่านหมายเลขโค้ดตัวเดียวที่หมายเลขโค้ดเบอร์ตัวเดียวหมายเลข8ครับหมายเลข8ครับเป็นหมายเลข8หมายเลขรวยนะครับนะหมายเลข8เป็นหมายเลขรวยนะครับนะพี่ดูพญาไก่ นะครับพี่ดูพญาไก่นะครับคุกว่านนะครับนะคุกว่านนะพี่นะพี่ดูสวยๆเลยครับคุกว่านคุกแผ่นทองนี่ฮะ พี่ดูความสวยนะครับนะพระผงรุ่นนี้บอกเลยเสร็จนะครับเลข8เลขรวยด้วยนะฮะแต่ผมเอามาเปิดนะตามที่ผมพูดนะครับ800ความจริงขายกัน500-600นะพี่นะถ้าเลขสวยอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรพี่นะถือว่าเปิดแล้วผมไม่ได้ดูด้วยนะไม่ได้ดูว่าขายเพราะใจอยากมาแบ่งให้พี่น้องหมดเลยครับนะใครซื้อผมรู้อยู่นะใครซื้อเช่าบูชาผมรู้อยู่ครับรายการนี้พี่รายการที่23ครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ต่อมาเป็นรายการ24ครับเป็นพระผงธูปนะครับนะเป็นพระผงธูปโรยว่านสาวหลงครับโรยว่านสาวหลงเต็มๆอย่างนี้พี่นะว่านสาวหลงนะครับเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ดูเลขค้นนัมเบอร์นะครับหมายเลข13ครับเลขค้น2หลักครับหมายเลข13นะด้านหลังพัดยศสวยๆคมๆลายเส้นรายละเอียดนี่ชัดเจนพี่ลายเส้นรายละเอียดนี่ชัดเจนนะพี่นะเลื่อนสมณศักดิ์นะครับรายการนี้พี่นะครับนะองค์ที่24ครับ ต่อมาครับพี่ต่อมาเป็นองค์ที่25นะครับองค์ที่25ครับเป็นพระผงเนื้อดินเผานะครับพระผงเนื้อดินเผานะครับนะพี่ดูไก่กับองค์สมเด็จนะครับคมๆเลยเส้นมวลสารอักขระชัดเจนนะครับเลขคนเบอร์98ครับเลขคนเบอร์98ครับงานละเอียดงานคมมากพี่ดูพัดยนต์ด้านหลังนะครับนะสวยอย่างนี้เลยพี่นะครับสวยอย่างนี้เลยนะครับนะพระผงสมเด็จนั่งไก่พี่รุ่นนี้บอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับนะบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับรุ่นสมเด็จทรงไก่รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนะ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษนะครับนะคนที่นะชอบสมเด็จนะพิมพ์หลวงพ่อปราณนะครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะฮะรายการที่สวยแน่นอนครับมาเปิดแบ่งปันพี่น้องให้ครับสำหรับคนที่ชอบ เนื้อเพรียวๆสวยๆอย่างนี้ครับนางโรยมวลสารปิดแผ่นทองโรยผงว่านคุกว่านนะฮะบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนพี่แล้ว EP นี้ครับนะองค์ละ300 บาททั้ง EP ครับคู่ละ500 บาทไม่มีใครแบ่งปันเท่านี้นะพี่น้องนายอยากให้พี่ได้พระแท้ไปบูชากันอย่างนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากครับ